ครับสวัสดีครับพบกับช่องต้นไม้หน้าบ้านนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำสมาชิกที่เข้ามาในบ้านใหม่ครับ ก็คือต้นหลิวไต้หวันนะครับ ดอกของเขาก็มีสีสันสวยสดงดงามนะครับ เป็นสีม่วงเล็กๆนะครับ แล้วก็ราคามิตรภาพต่อมือใหม่มากเลยเพื่อนๆ ครับ แล้วก็ต้นหลิวไต้หวันเนี่ยครับ ผมขอสารภาพเลยผมตั้งแต่ผมเลี้ยงต้นไม้มานะเมื่อก่อนก็ต้นนี้ ผมก็ยังไม่เคยเลี้ยงเลยนะครับ ยังไม่เคยปลูก คราวนี้ก็คือเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับ อ่าผมซื้อมาจากตลาดเทเวศนะครับ ต้นละประมาณไม่ใช่ประมาณดิต้นละยี่สิบบาท ผมก็เลยทดลองซื้อมาสองต้นนะครับ ต้นของเขาก็มีดอกที่สวยงามนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตข้อมูลในเน็ตนะครับ ที่เขาจะบอกว่า ต้นหลิวไต้หวันเนี่ยมีต้นแล้วก็มี ดอกสีม่วงสดใส เป็นพันไม้พุ่มขนาดเล็กถิ่นกำเนิดมาจากกัวเตมาลาและเม็กซิโก มีทรวดทรงลำต้นเตี้ย แต่กิ่งก้านสาขาเล็กๆออกไปรอบต้นจนแน่นทึบนะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ชอบแสงแดดจ้า แดดทั้งวันได้ยิ่งดีปลูกเลี้ยงง่าย อ่า อันนี้ก็ไม่รู้ว่าปลูกเลี้ยงง่ายหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองทดลองนะครับ ส่วนกระถางนี้กระถางที่สองเนี่ยก็คือ รากเขาแน่นแล้ว ผมสังเกตว่าเอามาตั้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะ ใบเขาเนี่ยเริ่มเริ่มเหลืองนะครับ ไม่น่าจะขาดน้ำ อันนี้ผมคิดว่ารากเขารากน้องเขาน่าน่าจะแน่นนะครับ เนี่ยดูเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเปลี่ยนกระถางน้องเขานะครับ แล้วมาดูว่าเลี้ยงง่ายจริงไหม อย่างที่เขาบอกหรือเปล่า ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกระถางน้องเขาใหม่ดีกว่า ไปชุบชีวิตน้องอาจเขาจะดีขึ้นมีอะไรที่ดีขึ้นนะครับ ไปกันเลย ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กาบมะพร้าวสับลงไปรองก้นกระถางเล็กน้อยนะครับ อันนี้ผมเลือกใช้กระถางแปดนิ้วนะ เพราะว่าอันเก่าเนี่ยของน้องน่าจะประมาณห้า ห้านิ้วได้ประมาณห้านิ้วได้ แล้วก็ผมก็จะใส่ดินที่ผสมปุ๋ยคอกลงไปนะครับ กับมูลไส้เดือน หลังจากนั้นผมก็จะใส่สตาร์เกิลจีลงไปเลยนี่ เกลือสีม่วง คล้ายๆเกลือสีม่วงเลย อ่า แล้วเรามาดูต้นน้องกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแคะกระถาง ดูรากเยอะมาก ดึงน่าไม่รู้จะดึงได้แบบเพราะว่ารากเนี่ยดูดิเขาก็ทะลุตรงช่องระบายน้ำข้างล่างนะครับ พันยุ่งเหยิงไปหมดเลย กรณีแบบนี้ผมเคยปลูกต้นไม้แล้ว ถ้าจะเป็นกรณีนี้เนี่ยคือ รากน่าจะมีการขาดแล้วก็ช้ำแน่นอน อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกอไปเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ดึงออกง่ายเลยนะครับ อันนี้ มันต้องมีรากที่ขาดอ่าอันนี้ดึงดึงน้องออกมาแล้ว สังเกตว่า รากแน่นมาก แน่นแบบเป็นร่องเป็นรูเป็นรูปของกระถางเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะวางลงไปเลย ผมไม่ไม่อยากจะเอาวัสดุปลูกของเก่านะครับ เอาออกผมก็จะวางลงไปเลยดีกว่า ใบที่มีลักษณะเหลืองผมผมคิดว่านะ ผมก็ไม่ได้เป็นแบบมืออาชีพนะครับ ผมก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆ แต่ผมคิดว่าใบเหลืองเนี่ยรากเขาแน่นกระถาง ผมก็เลยอยากจะให้น้องเนี่ยเขาไปอยู่กระถางที่มันใหญ่ขึ้นสักนิดนะครับ แล้วรอดูอาการ ถ้าเปลี่ยนกระถางบ่อยไม่เป็นไร เพราะว่า นี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนก็ไม่ได้ใหญ่มากเลยครับ ขยับมาอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะดูว่า ตั้งไว้เลี้ยงน้องไว้สักพักเนี่ย ใบเหลืองเนี่ยจะดีขึ้นไหม ผมก็รดน้ำ ตอนเช้านะครับ ให้ชุ่มเลยรอบเดียวพอ แล้วก็ตั้งไว้ให้โดนแดดนะครับ แล้วผมก็จะโรยปุ๋ยละลายช้านะครับ สูตรเสมอนะครับ โรยลงไปที่ ขอบขอบกระถางเช่นเดียวกันนะครับ กับต้นไม้ต้นอื่นๆที่ผมเคยเลี้ยงนะครับ นี่โรยลงไปอย่างนี้เลย ขอให้รอดทีเถิด แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่รอดก็ เรามือใหม่ก็ทดลองปลูกกันไปนะครับ ต้นละ ยี่สิบบาทไม่แพง พอโรยปุ๋ยละลายช้าเสร็จก็ ปิดหน้ากระถางด้วยกาบมะพร้าว ที่แช่น้ำนะครับ อีกรอบหนึ่ง รักษาความชุ่มชื้นให้หน้าดินนะครับ ไม่แห้งจนเกินไป ก็ใส่รอบๆกระถาง ให้ดูสวยงาม น่าเห็นไหมครับ กระถางขาวมันตัดกับต้นไม้ของน้องมาก ผมชอบมากเลย แต่ข้างบนเนี่ยใบไหม้ผมว่าอาจจะตั้งแดดแรงไป เพราะว่า ช่วงบ่ายเนี่ย น้องก็โดนแดดเต็มๆเลย อาจจะแบบยังเขาเรียกว่าอะไรเหมือนซื้อลำโพงยังเบิร์นลำโพงไม่พอครับ อยู่ดีไปตั้งแดดเลยอย่างเงี้ย ก็อาจจะ ใบไหม้อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปรดน้ำ ให้ชุ่มเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้นที่เขาว่าเลี้ยงง่ายนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทดลองมา ลองดูว่า จะง่ายจริงอย่างที่เขาว่าไหมนะ ต้นหลิวไต้หวัน เพื่อนๆที่เลี้ยงแล้ว ปลูกแล้วเป็นยังไงบ้างสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ นี่ ส่วนไอ้ต้นนี้เป็นอีกต้นนึงนะครับ ที่ใบนั้นเขาไม่ค่อยไหม้สังเกตว่า ใบนี้จะเขียวสดเลยครับ อันนี้ผมซื้อมาแล้วผมก็เปลี่ยนกระถางให้น้องเขาเลยนะครับ หลังจากนั้นตั้งไว้ประมาณ สองสาม วันก็น้องเขาก็สดชื่นแล้วก็มีดอกเล็กๆออกมาอย่างนี้ ผมก็เห็นอย่างนี้แล้วก็ชื่นใจเลยนะครับ นี่แต่ผมก็ตั้งโดนแดดเต็มๆเลย ครับยังไงคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปหาต้นไม้มาปลูกกันใหม่ สวัสดีครับ